ที่จังหวัดน่านมีน้ำท่วมอะไรบ้างหรือเปล่า
บริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำน่านและบริเวณ ริมน้ำว้าน้ำมวบและน้ำยาวบางส่วนพระเจ้าค่ะ
นั่นนะ ก็นี่น้ำน่านแล้วก็ลงมาถึงเมืองนะ
พระเจ้าค่ะ
เมืองน่าน ก็มีท่วม แล้วก็น้ำว้าก็อยู่เนี่ย มาตรงนี้
น้ำยาวบริเวณอำเภอท่าวังผาพระเจ้าค่ะ
นั่นนะก็เนี่ยเนี่ย
ส่วนน้ำมวบนั้นบริเวณอำเภอเวียงสาพระเจ้าค่ะบางส่วน
ก็แถวแถวนี้ ที่แล้วก็ทราบหรือเปล่านะอุตรดิตถ์ มี
อุตรดิตถ์อยู่ท้ายน้ำ
นั่นนะ
พระเจ้าค่ะ
มีมีท่วมหรือเปล่า
มากพระเจ้าค่ะ
มากก็เพราะมีถือมีเขื่อนในในเขื่อน
หลังเขื่อนพระเจ้าค่ะ
นะ
อยู่ท้ายเขื่อนพระเจ้าค่ะ
ท้ายนี่เขื่อนเนี่ยเนี่ยก็ท่วม
หลังจากเปิด
นะ
เมื่อเปิดน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์
อ่ะก็ลงไปลงไป เพราะว่าเขื่อนสิริกิติ์นี่ ไม่ใหญ่พอ ยังเก็บต้องปล่อยน้ำมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ต้องปล่อยน้ำ
ข้าพเจ้าขอถวาย ข้อมูลนะครับถ้าได้เกิดมีการสร้างที่น้ำว้าน้ำยาวและน้ำมวบที่จังหวัดน่านก็จะบรรเทาเรื่องทั้งหมดได้ไหมครับ
นั่นก็หมายความว่า น้ำน้ำว้าน้ำน้ำโงกอยู่แถวนี้
และน้ำยาวบางส่วน
น้ำยาว
สามลำน้ำนั้นลงมาที่เขื่อนสิริกิติ์ซึ่งค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าระดับสูงความลาดชันสูงมากเลยครับ จากระดับพันเจ็ดพันพันเก้าร้อยกว่าลงมาพันเจ็ดลงมาถึงอำเภอเวียงสาเนี่ยระดับสองร้อยกว่าพี่ครับพันความเร็ว
ตกลงสามสาม
สามลำน้ำใหญ่ๆพี่ครับ
สามลำน้ำใหญ่ๆ
เพราะฉะนั้นลำน้ำค่อน